สวัสดีครับวันนี้พ้อกันกับช่องโจ้โลกจำ
โอ้ยอยากแล้ว
<laughs> มื้อนี้มาเฮ็ดแบบ เห็นแล้วก็เจ้าพักกันเฮ็ดนาอยู่ทงไฮ่ทงนาเลยมีสวนอ้อยพอดีเฮ็ดหาอาหารปลาอ้อยแหละครับทั้งหลังก็ปลาเข่าเฮาก็ สั่งตำมันสั่งดอกตำเองบักฮุ้งก็ตำเองก็ปลากรอบด้วยครับปลาแห้ง จากเขื่อนลำปาวครับของแม่ป้าเฮ็ดมาแล้วก็ส่งไม่กินก็เลยแบบมันก็น่าก็จะดังดีวะ
กูบ่ได้เว้านำเลยว่าบักห่าเนี่ย
ปาด ตำบักหุ่งแซ่บๆครับยั่วๆ
อือหือ ยุงกัดกูบักห่า
ปกตินะครับ โจ้โลกจำครับกินส่วนมากที่เป็นแบบ เห็นเขาท่ากันถ่ายคลิปแบบกินนะก็เลยก็เป็นตาแซ่บแท้มือในห้องสนอก เมืองกันนะ ตำบักหุ่งแซ่บๆครับกินคำใหญ่ๆเบิ่งกันนะครับเบิ่งแน่ คือจะแซ่บคักแซ่บแน่เนาะ ใส่ปลากรอบๆไปที่นี่
คือตำบักหุ่งแซ่บแต่ปะ
จะกลามมั้ย
แม่น โอ้กินบักพริกน้ำ
เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
แซ่บหลาย บ่หลายเดี๋ยวห่าง
แซ่บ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  มีขั้นอื่นใดมาเปรียบเปลี่ยน
สุดยอดเลย ไก่พันปี เก็บข้างกันไตเลย โทษไปได้ไม่ค่ายอยู่ แซ่บ
กินเป็นบ่เนี่ย
มาเด้อครับมากินข้าวนำกันเด้อ มันก็จะเป็นนี่แหละบรรยากาศกลางทุ่งมันอากาศดีครับอากาศดี มันบ่ได้ถามก็สั่ง <laughs> บอกสู่ฟังซื่อๆ คำใหญ่ๆเนาะเออ ไปได้มันเจ้าอยากน้ำข่อยกันแล้ว
เอาไปเลยนะ
อากาศไหม อากาศดีครับอีหลีแล้วพ่อทำนี่แหละ ดีให้ดีขาดครับ ปลายแห่งห้อง แผ่นหนึ่งอยู่ประมาณอยู่7-8 ตัวแล้วครับแผ่นหนึ่ง ใครอยากอะ ทักมาครับไม่ได้ขายของให้เนี่ย <laughs> บู๊ยบรรยากาศเสียงร่มไหม นอนสบายใจหัวใจเธอเพ้อเวอร์
โอ๊ย เนาะ เผ็ด นี่อาจจะเป็นคลิปกินคลิปแรก แล้วก็สิคลิปสุดท้าย
ว่าตายวะเจ้าเนี่ย
<laughs>
ผักหยังเหลือฮะ เพิ่นผักอย่างเพิ่นเนี่ย ผักขาดิ กินผักขากับตำบักหุ่งปะนะเพิ่นไปพ่อหมู่เพิ่นกินแซ่บหลาย
หาซื้ออ้อมตลาดไป
แซ่บเนี่ยอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ซอยกันเบิงซอยกันเบิงซอยกันเบิงให้ผมเลยนะครับเด้อมื้อเดียวมากินตำบักหุ่ง ลูกข่างทงข่างปลาก็เพิ่นนี่ล่ะ หน้าตาดี สีไผก็ได้ว่าท่านล่ะเพิ่นว่า คุณเกียนข่อยอ่านพร้อมทั้งหลัง <laughs> แซ่บครับมื้อนี้โอ้นั่งกินอยู่ซาเล้งคู่ใจ <laughs> เอาซาเล้งขี้บูทงบูให้มากินน้ำหมดเลยอย่างนี้มันหนังได้ยังไง มันบ่แซ่บมันต้องกินคำจังสี่ตัว ที่ดี มีหอดหน่อยบักนาวบักพริกใส่นั้นจักหน่อย ลืมบอกหอดสอดมาไม่นังดอก เฝ้าโพดย่านฝนตก บ่ได้ถ่ายคลิปเป็นพ่อแม่พี่น้อง ทางที่บ้านเบิ่งก็เจ้าก็ติโอ้น่านถ่ายคลิปให้เบิ่งหลายก็ดีไว้ล่ะจักกูได้ถามเนี่ย บอกเองตลอดเลยข่อยนี่จะเป็นอหย่างเนาะ ไฟป่าแห่งดังวากวากพุ่นละเนาะ
ตำบักหุ่งแซ่บแต่มาตำกูคือบ่แซ่บวะ
นี่ก่อนเนาะ
บ่
แบบนี้เป็นตานอนดีตอนละเนาะ
อืม มานอนตีเหมือนแรง
อยากฝนตกแห้งเพิ่น
อารมณ์แบบ นอนเป่าเข่าใช่ไหมตากเข่าไว้ใช่ไหม แล้วก็ที่เราเขาเจ้า นี่ค่ะ
เผ็ดตะละ พอดีปะ ในการปะ
อืม อืม ใบยางล้นใจเมื่อกี้
มันจะกลับมากินไก่พันปีของเฮา บ่ได้โฆษณาจ่อยเพิ่นติ ยำยากโพด
น้ำ
คลิปกินของห้องคลิปนี้ก็โอ้ยได้ใจอีหลีทั้งลมทั้งฝนมาพี่อาพร้อม <laughs> เห็นก็ได้เห็นนั่งคลิปแล้วก็นั่งเว้านั่งกินซื้อเอาขมวนดีแท้ว่าบังกะนะลองน้ำจากบาทบังกะนะแต่เรียกว่าไม้ พอจะของปั๊บเป็นยังไงล่ะบัดนี้
มันบ่ได้เฮ็ดง่ายๆเนาะคลิปกิน เออน้ำแตก โอ๊ย เนาะ
เผ็ดครับเผ็ด โอ้ สิว่าจานนี้บ่ทำนี่ล่ะ
เจ้าของมักสลัด
มาบักสลัดป่ะ โอ้ ใบนี้คือขี้ลายแท้เอาทิมก่อน
เด็กหน่อยเขาว่า เด็กหน่อยหูเปรี้ยวเผ็ดก็บ่กินต่อเด้ แต่ว่าคนใหญ่แห้งเผ็ดแห้งกินต่อเด้
แซ่บเด้ แห้งเผ็ดแห้งแซ่บตัว แซ่บ นะ ทางนี้ยำบ่ได้ครับมื้อนี้ปวดแข้ว ยำยากมื้อนี้
เพิ่งกินเพิ่งไห้
แม่ นี่เป็นอีหยังเถอะเนี่ยเป็นว่าตายเลยเนี่ย แซ่บแซ่บมากครับพี่น้องเอ้ย พอพี่น้องป้องต้นป้องต้นป้องไป ป้องกลางป้องเงา แซ่บคักเด้อครับ
แซ่บอยู่ สงสัยยุงหอมปลาแดกว่ะ
พุ่นนะครับพี่หอดปลาหอดว้าว แซ่บหลายแซ่บขาด ยังไง สลัดไหม เออ เนี่ย ยังอยู่ว่าตำนี่อีกแนวแซ่บน้ำมันนอกอีสานบ้านเฮาเหนียว ว้า ปลาทอดไปอ่อนๆถิ่มลงอ่ะ ห่วยๆแซ่บแท้บัดเนี่ย
เหมือนที่ดีตัวละเนาะ
ต้องกินแต่แซ่บแต่นั่ง ว้า นี่หอดปักเงาะครับปุ่นของหวานเฮา น้ำแตกซวกๆ
เออ
เลือดแล้วเนาะความสามารถเฮา โอ้จะได้ห้ามเลย ตกดินมาเป็นหยังครับ คือเราอ่ะ โอ้แซ่บ ไม่บอกปลาขาวหรือปลาขางดีวะ กินบ่เปลี่ยนวะ โอ้กินข้าวทงมันนี่คือแซ่บแต่ว่าบรรยากาศไหม เห็นซองไหนมันก็พากันกินข้าวทงกินข้าวหน้านี่ไหมบรรยากาศดีครับ โอ้ มันก็นะเกี่ยวพักใส่กันมันก็นั้นเป็นยังไง
ว่าที่กินกระเทียมจักบาทนะ
ตำบักหุ่งหน่วยหนึ่งได้ซื้อมาหน่วยละ10 บาท เบิดคอหล่อเลยว่ากินสองคนห้องคนละถือคนละเครื่องหน่วย ว้า เบิดแท้เบิดจริงแซ่บแท้แซ่บแน่นอนครับมื้อเนี่ย โอ้ จะแซ่บเนาะ เฮ้ย เห็นเจ้ากินอิ่มเลยก็ดีใจละเจ้าข่อยเพชรคักเรื่องตอนนี้เรื่องว่าตำนี่ละ บาดล่มแม่เนาะ พูดนะ มันก็มาล่มดีครับดีแน่แท้แต่ในความหมายเนี่ยโอ้ยล่มก็ล่มดี แซ่บครับเฮากับบ่มีหยังเว้าหลายใหญ่ห้างครับมื้อนี้ เฮ็ดคลิปกินตำบักหุ่งทอดปลาแห้งนี่ครับ แล้วก็ทอดไก่ หาดน้อย หาดใหญ่ก็ว่าไปครับแซ่บๆกับผักสลัดผักบุ้งเฮาแล้วก็ เป็นหยังกับผักขาบ่เนี่ย ผักขาถ้าเอิ้นแบบภาคกลางกันนี่เขาเรียกว่าผักอะไรนะ
ชะอม
เออผักชะอมเออเรียกไม่ได้ครับตอนนี้ต้องอมอย่างเดียวนะอมแบบนี้เหรอ <laughs> ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับกับช่องโจ้โลกจำนะฮะวันนี้แล้วก็มาทำคลิปกินส้มตำที่กลางป่าอ้อยแล้วก็กลางทุ่งนาของเรานะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมทุกคนที่ดูแล้วสุดยอดมากครับหล่อสวยทุกคนครับร่ำร่ำรวยรวยวันนี้จะมาหรือไม่มาครับก็ต้องรุ้นกันเอาครับอย่าไปรุ้นเลขรุ้นเบอร์นะฮะต้องรุ้นว่าจะที่มีที่ทำงานหรือเปล่า <laughs> บอกละกันละบอกละอย่าห่างเว้ย เพชร แซ่บไปบอกทำนี่แหละพ่อกันนะครับซองโจ้โลกจำครับเมื่อนี้เฮากับบึงวันอาทิตย์ไม่รู้ว่าเดือนได้จำบ่ได้นะลืมแล้ว <laughs> เพชรลายกระไดครับจะมาพอกันนะครับซองคลิปโจ้โลกจำครับอย่าลืมกดติดตามกดติดตามใครของน้ำนะครับด้วยครับสวัสดีครับผม